นี้ แล้วก็อันนี้คือเสาชิงช้า อุ้ยอุ้ย ใช่แต่ร้อนมากเลยตอน จะไปหรือว่าเราจะย้อนกลับ ค่ะ
สองคนครับ
จอดท่าเตียนไหมคะ ไม่จอดค่ะ โอเคงั้นเราไปลงท่าช้าง
เราต้องเดินไปท้ายเรือแล้ว เราจะลงท่าพระอาทิตย์
ท่าพระอาทิตย์ใช่ไหม
อืม
แม่
ว้าว
ภารกิจที่หนึ่งไปหาของกินก่อนจ้า
เพราะว่านี่คือเขียงเขียงที่เป็นร้าน
เอ๊ะ
ร้านผมอ่าเกิดช่วงไอ้เนี่ยช่วงโควิดอ่ะ
โควิด
ที่เป็นร้าน เดลิเวอรี่ อย่างเดียวอ่ะ
ทำตรงนี้แหละโอเค
อ๋อไม่เป็นไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อืม อืม
ข้างในก็ได้
เถียงโอเค
เอาแกงจืดต้มหมูสับ
แกงจืดเต้าหู้สับรับน้ำดื่มอะไรไหมคะ
อ๋อเอาน้ำเปล่าขวดหนึ่ง
น้ำเปล่าหนึ่งขวดนะคะ
ครับผม ทีแรกเราตั้งใจว่าจะไปลงท่าเตียนแล้วก็ เอ่อ ปรากฏว่าเรือธงส้มเขาไม่จอดท่าเตียนเราก็เลย กะว่าลงท่าช้างก็จอดท่าช้างเนาะ แต่พอนั่งมาเรื่อยๆอ่ะเขาบอกว่า เอ่อถึงท่าพระอาทิตย์ แล้วก็บอกว่าท่าพระอาทิตย์เนี่ยเดินไปไปไหนได้สักที่นะข้าวสาร
ข้าวสาร
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ โซนใกล้ๆข้าวสารเนี่ยจำได้ว่ามันเดินได้ เราก็นึกออกว่าท่าช้างมันอยู่ระหว่าง เอ่อท่าเตียน กับข้าวสารเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลงตรงท่าพระอาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวเดินย้อนไปฝั่งพระราชวังเลยครับ ออกจากร้านข้าวแล้ว
เย้ ว้าวแรง
อืม
อันนี้ไม่ได้ภาษาจีนได้
อืม ป้าจะบอกว่าเดินออกมานิดเดียวป้ามีทริคบางอย่าง
อะไร
ถ้ามาเดินแถวนี้ให้เดินทางซ้ายเพราะว่ามันมีร้านติดแอร์ที่เปิดประตูอยู่
เพราะว่าวันนี้เราจะ ได้เห็นอะไรบ้างหรือเราจะแค่เดินนิดเดียวเราก็จะจะมองแล้ว
ถ้าหมดแรงแล้วก็กลับไปเป็นไร
ก็ไม่เชิงบุฟเฟ่ต์นะคะ อ๋อนี่ตรงนี้ห้าสิบบาทเอง เมื่อกี้เจ็ดสิบตรงนี้ห้าสิบ
หิวไง เพราะเราไม่เคยเข้ามาตรงนี้ว่ามันมีทางเข้า
<laughs> ใช่ใช่ใช่นี่เข้ามานิดเดียวเอง แต่มันก็มีร้านใหญ่อยู่ด้วยนะ ผสมผสมกัน
อ่าเลี้ยวขวาไปนิดนึงไม่ใช่เส้นนี้แต่เลี้ยวขวาไปนิดนึงก็อยู่ตรงนี้
อ่ะแล้วเมื่อกี้เราเพิ่งวนเป็นวงกลมมา ถ้าเราถ้าเรา
เราออกมา
ถ้าเราเลี้ยวขวานี่คือวงกลมเลยนะ
ก็ก็ใช่ ก็ทางที่เราจะไปจริงอยู่ขวามือแต่เราแวะมาดูเฉยๆว่ามันใช่ทางเดินทางถนนข้าวสารหรือเปล่า
อ๋อ โอเค นั่นไงถนนข้าวสารจริงด้วย
เชื่อ
อยู่ข้างหน้าตรงนี้
ดีจังเลยทำทำกับข้าวมาฟ้าหน่อยดิ
นี่ถนนข้าวสาร
แต่ร้อนจะเปรกเลย
ใช่แต่ร้อนมากเลยตอนนี้
กินน้ำไหม
เพิ่งกินไหม เดี๋ยวกินอีกแป๊บนึง นี่คือถนนข้าวสารตอนกลางวัน ราชดำเนินนางเลิ้งสนามหลวงท่าพระจันทร์เราไปฝั่งไหนอะ
คำถามคือตรงไหนที่คนเดินง่าย ถ้าปาคิดว่านะ
เนี่ยเราไปฝั่งไหน
นั่นทางที่เราจะไปคือตรงนั้น
ฝั่งนั้นเหรอ
ระวังรถซ้าย
น่าจะข้ามได้เลย
โอ้นั่นทำอะไรที่โดนปรับแล้วนะ
<laughs>
นี่เราข้ามตรงนี้ได้ไหม
เฮ
โอ้เคตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆอยู่ตรงสนามหลวงอะเนาะ
ใช่
ใกล้ๆกับเอ่ออะไรศาลฎีกาแล้วก็วัดพระแก้ว
วัดพระแก้ว
พอยต์ของตรงนี้ก็คือมันเป็นเหมือนคล้ายๆเกาะกลางตรงเนี้ย ป้าจำได้ว่ามันเป็นเกาะกลาง แล้วก็ ตอนเด็กอะตอนที่หนีมาอยู่กรุงเทพอะจุดฝั่งตรงข้ามนี่แหละคือจุดที่ เช่าเสื่อนอน เช่านอนได้แบบว่า ห้านาทีได้มั้งมีคนมาเป่านกหวีดไล่ นอนไม่ได้แล้วครับนอนไม่ได้แล้วครับ ซึ่งทุกคนก็เก็บเสื่อ เก็บเสร็จปั๊บพอคนนั้นไปเขาก็ปูนอนต่อ ป้าก็ตกใจเพิ่งจ่ายค่าเช่าเสื่อไปตังค์ก็ไม่มี เราอยู่ตรงนี้นะ สังเกตว่ายังมีอีกเยอะเลย
เราอยู่ตรงนี้ ที่ท่ามหาราชโอ้โหคือข้ามไปท่าช้างท่าช้างอยู่ตรงข้ามใจ
ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเดินไปตรงนี้ก็ได้มันมีผัดไทยประตูผีอะไรอยู่แถวๆเนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้ไปถึงมั้ยหรอ
<laughs>
สวยมากครับจริง คือไม่เคยไม่ไม่ค่อยได้หยุดดูนะแต่ว่าพอมาหยุดดูจริงจังก็รู้สึกว่าสวยมาก มันเห็นเฉพาะกรอบนี้แล้วป่ะใช่ไหม
หืม
เราไม่ได้เข้านะ
วันนี้ เราจะไม่ได้เข้าเราจะถ่ายแค่ข้างหน้าเพราะว่า
เราจะเดินรอบ
เราจะ เดินรอบ ถ้าเราแวะเข้าไปเดินในวัดพระแก้วเราน่าจะหมดแรงตั้งแต่ตรงนี้เลย <laughs>
นี่ถนนเส้นนี้แหละที่จะมา คือมันมีปืนใหญ่อยู่
นี่
หันมายิง
กระทรวงกลาโหมนะตรงเนี้ย
อ่า
มายืนถ่ายรูปหน้ากระทรวงกับปืนใหญ่ได้ นี่ตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยปะ
ประตูสวรรค์โสภา
ถ่ายหน่อยไหม ถึงเมืองนี้แล้วเดี๋ยวเราแยกซ้ายไปไปทางเขาเสาชิงช้าเนาะ
อืม
แล้วเดี๋ยวไปหา ร้านนั่งกัน ย่านสามแพร่ง
อ่า
ใช่ไหมเนี่ยเราเดินเข้าไปทางนี้เดี๋ยวเสาชิงช้าอยู่นี่
ใช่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  ใช่ใช่
ป้าซ้ายมือเราเป็นคาเฟ่ เนี่ย
ได้เลยเหรอ
อันนี้สรุปว่าเป็นคาเฟ่ระหว่างทางเนาะ
อืม
ราคาน้องรู้สึกว่าราคาดีด้วยนะ
ราคาถูก
ราคาคนไทยอะราคาแค่แก้วตกเจ็ดสิบบาทไม่ใช่ราคาแก้วร้อยกว่าเมื่อกี้เราจ่ายไปแค่หนึ่งร้อยสิบสามบาทต่อเครื่องดื่มสองแก้ว
ใช่
นี่เดี๋ยวพาไปดู
จ้างใครสักคน
แผนที่ตรงนี้สวยมากเลย นี่ เข้ามาออกแล้ว
โอ้ข้างนอกแบบ
ออกมาเจอความเป็นจริง
โหดร้ายมาก
อ่า สถานีต่อไปเราจะไปตรงเสาชิงช้าก่อนหรือเราจะเดินไปตรงนนท์สดอีกรอบหนึ่ง
ต่อชิงช้าก็ได้
นี่คือ เราไม่ได้ไปไหนเลยนะ
ผมไม่ต้องใส่ก็ได้ไป
เดินต่อ
ทางนู่น
โอ้ตรงนี้เดินค่อนข้างยาก
แล้วก็มียาง
อ้าวเห็นเสาชิงช้าแล้ว ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวหันกลับมาพอดีไปหันกลับไปดูเสาชิงช้ากัน เห็นไหมเนี่ยอ๋อยังไม่เห็นเดี๋ยวไปใกล้ๆก่อน นี่แถวนี้สังฆภัณฑ์เยอะมากเลย นี่ นี่เห็นเสาชิงช้าแล้วเห็นไหม ถึงแถวชิงช้าแล้ว นี่แยกเสาชิงช้าแล้ว ซอยเมื่อกี้ที่เราออกมาคือสวยมากเลยนะ มันเนี่ยเนี่ยเราออกมาจากซอยเนี้ย มันเรียกซอยอะไรไม่รู้อ่ะ มันถ่ายตรงไปเลยอ่ะ สวยมาก
ถนนบำรุงเมืองอ่ะ
นี่ไง มนต์นมสด
ไว้นะ
แวะได้ คนเต็มหรือเปล่าโอ้คนไม่เต็ม ไปค่ะ แวะอีกแล้วยังไม่ทันถึงไหนเลย <laughs>
โอ้ไวมากเลย
เอาอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวต้องไปสั่งน้ำมาก่อน
พอได้
เรา ไปฝั่งอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหรือว่าเราจะย้อนกลับแล้วไปโซน
ก็ความว่าจะย้อนกลับแล้วไปตรงท่าเตียนมั้ง
ได้ น้องเห็นเมื่อกี้เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย มันเป็นสวนสาธารณะลอยฟ้า
ใช่มุมนี้มันสวยมากอ่ะ
ถ่ายจากในซอยมามันคลาสสิกนะ มันแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรอะคือมันมี มันมีมุมของตึกเข้ามาด้วยอ่ะ แล้วตึกมันดูแบบ เก่าๆอ่ะ
อืม มีของกินมีน้ำมีอะไรขายตลอดทางเลย
ใช่
ตามไม่เคยเดินทางนี้เลย ครั้งแรก
หนึ่งจุดแปดกิโล อากาศประมาณนี้สบาย
เดินได้ยาว เขียวนะ
มันเขียวคนข้ามแต่ว่ารถไม่หยุดอ่ะ ให้เราไปยังไง นั่นตลาดพหุรัตน์
โรงเรียนเพาะช่าง
อืม นี่คือเราเดินเกือบสองกิโลไม่ไม่รู้สึก เหนื่อยมากไม่เหมือนตอนเที่ยง
ดีไปเยอะเลย
ด้วยอากาศ
เรามีร่มนะ
อืม
เออมันเหมือนเดินทะลุสวนเนี่ยนะ
นี่หรือเปล่ารู้นี้หรือเปล่า
น่าจะ เข้าได้ยังไงวะ อันนี้รถน่าจะมาจากทางนี้ ไม่แน่ใจ
ทางขึ้นสวนลอยฟ้าเดินตรงไปครับโอเค เรา ขึ้นมาถึงแล้ว สวยมากนะจริงๆ ตอนเช้าก็น่าจะสวย
ข้างหลังสวยมาก เริ่มมีเรือท่องเที่ยวแล้วนะครับ จริงมาเวลาเนี้ยคนน้อยแล้วก็ แสงสวยมาก อ๋อ ในฝั่งนี้ก็เดี๋ยวหมุนให้ดู ก็จะเป็นสนามกีฬาในร่มอ่ะ สนามบาสมั้ง เราต้องรีบไปรีบกินนะ เหตุผลเพราะว่าเรือหมด
เรือหมดใช่ใช่ใช่
เรือไม่แน่ใจว่าหมดกี่โมงด้วย
ทุ่มหนึ่งมั้ง
จำได้ไหมคราวก่อน อร่อย
โอเค
เราเดินฝั่งไหนเนี่ย ตรงนี้เนาะ
เดินฝั่งนี้แหละ โอ้ยตรงนี้วัดสวยนะ
อุ้ย
วัดอะไรนะ
พิช
พิชยา
ยา
ญาติการามวรวิหารวัดสวยนะสีขาวสวยเลย เมื่อกี้เรามาทางถนนสมเด็จเจ้าพระยาอันนี้เราเลี้ยวเข้าถนนท่าดินแดงละเดี๋ยว
เราตรงไปตรงท่าดินแดงนี่แหละ
เรือข้ามฟากเราคือท่าดินแดงเราจะไปตรงนั้น
เราจะข้ามฟากไปนะฮะ
อะไรท่าราชวงศ์
ใช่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 
อืม
ถ้าหา
ต้องเดินฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นล่มถ้าจะเดิน
ได้ได้
ระวังรถก่อน
อยากได้ร้านข้าวกินข้าวเสร็จจะได้มานั่งในตอนรอ ไม่นานแล้วเนี่ยตอนนี้มันจะห้าโมงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขายข้าวแกงนะตรงท่าราชวงศ์ วิวกำลังสั่ง ข้าวราดให้เรากินอยู่ ตอนนี้เวลาประมาณสักสี่โมงสี่สิบห้า ต้องกะว่ากินข้าวเสร็จปั๊บถ้ามีแรงเดี๋ยวจะไปเดินบน สวนลอยฟ้าเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าไม่มีแรงก็เดี๋ยวน่าจะ นั่งเรือกลับไปท่าน้ำนนท์ แล้วก็กลับบ้าน แล้วก็ดูวิวพระอาทิตย์ตก เดี๋ยวต้องรอดูอีกที
กินข้าวเสร็จกลับแล้วนะคะ
หมดแรงตอนนี้ห้าโมงสี่นาทีจริงๆรออีกนิดนึงพระอาทิตย์ก็น่าจะใกล้ตกแล้ว
ใช่แต่เดี๋ยวเราเรื่องเรือไปก็น่าจะเห็นเดี๋ยวเขาไปถ่ายบนเรือเอาก็ได้เออ
ได้ตั๋วมาแล้ว
โชคดีมากที่เราอยู่ที่ท่าราชวงศ์อันนี้ฟุกเราเราไม่ได้วางแผนไว้เพราะว่ามันจอดเรือจอดทุกสีเลยแล้วก็เพิ่งเห็นว่าตอนมาเรามาสีส้มจาก อะไรแล้วนะท่าน้ำนนท์
ท่าน้ำนนท์
เพราะว่าเราอยู่ใกล้ปากเกร็ดปากเกร็ดมันไม่มีเรือแต่ว่าเวลาเนี้ยปากเกร็ดมันมีเรือธงสีเขียว
อืม
ไปถึงปากเกร็ดเลย
นี่นี่อยากให้ดูนิดนึง มองเห็นหน้าวิวไหมแก้มแดงมาก
<laughs> อุ้ยเมื่อกี้เราดูระยะแล้วเราเดินไปทั้งหมด
แปดกิโลได้เออแปดกิโล
แปดกิโลกว่าแปดจุดกว่า
แปดจุดแปดวันนี้
แปดจุดแปดกิโล
สุดยอด
ก็เลยไม่รอดแล้ว กลับเถอะ
เดี๋ยวค่อยมาวันหลังก็ได้เพราะว่าแบบค่าใช้จ่ายมันมันถูกมากมันเหมือนจ่ายในชีวิตประจำวันเลยค่าเรือสิบสามบาทอะไรเงี้ย
สิบหกบาท
สิบหกบาท
เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะเป็นแบบเที่ยวตามรอยตามเส้นเรือก็ได้ หรือมาเดินตอนเย็น มารอพระอาทิตย์ตกอีกรอบหนึ่ง
อืม
วันนี้ก็ไปแล้ว เดี๋ยว
สำเร็จนะออกกำลังกายหายไปแล้ว
รอเรือนั่งเรือกลับ แปดกิโล บ๊ายบาย